สวัสดียามเช้านะคะทุกคน โอ้ยตื่นเช้ามาวันนี้เสียงแหบนะคะ
ไป
อ่าเช้านี้นะคะไหมก็จะต้มไก่นะคะ ต้มไก่หม้อใหญ่ เรามาเก็บสมุนไพรนะคะ
จะเป็นจมูก
ใส่ไก่ค่ะมีหลายชนิดมากเลยวันนี้นะคะ
ทั่ว
ใส่กับไก่ต้มค่ะ อร่อยมาก นี่จะเป็นแปลงผักอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ เราก็จะปลูกผักหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือม่วงลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ มะเขือม่วงนะคะ นำไปจี่ตำกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ แล้วก็ยังมีพริกนะคะ ที่เราปลูกไว้ทานเองในบ้าน แล้วก็จะเป็นถั่วฝักยาวค่ะ จะนำถั่วผักฝักยาววันนี้นะคะ ไปตำกับน้ำพริกอร่อยค่ะ อันนี้จะเป็นวิวรอบๆสวนเลยนะคะ ไหมถ่ายเป็นมุมกว้างนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ ได้เวลาลงมือตำน้ำพริกถั่วของเราแล้วนะคะ น้ำพริกถั่วอร่อยแซ่บนะคะ ถ้าแล้วก็วันนี้นะคะ เมนูก็จะเป็นผักกาดขาวผัดใส่มาม่านะคะ เด็กๆชอบทานกัน ก็จะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่มาม่าลงไปตามค่ะ เด็กๆชอบทานเมนูโปรดนะคะ ทำกับข้าวนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเช็ดโต๊ะนะคะ ล้างมือเตรียมถ้วยชามนะคะ แล้วก็แฟนก็มาช่วยนะคะ อาตักกับข้าวค่ะ หลังจากนั้นไหมก็จะเรียกเด็กๆเข้ามานะคะ มาตักข้าวทานนะคะ เด็กๆก็จะเรียงคิวเข้ามาแบบนี้เลย ไหมก็จะตักข้าวให้เด็กๆก่อนค่ะ เช้านี้นะคะก็จะเป็นผัดมาม่ากับข้าว เด็กชอบทานมากนะคะ เด็กๆได้ข้าวกันก็จะพากันออกไปนั่งทานด้านนอกนะคะ แล้วก็จะเรียกปู่ทวดนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้พ่อกับแม่นะคะ เตรียมตัวไปรับจ้างเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะเหลือไหมกับแฟนดูแลเด็กๆ แล้วก็ปู่ทวดกับย่าทวดค่ะ ย่าทวดอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เลยไม่ได้มานั่งทานข้าวด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไหมก็ขอลาไปด้วยภาพทานข้าวนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะ ที่ไหมลงค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ